หลวงปู่ จำชื่อ
ศิระ
สังขารหลวงพ่อพ่อลันดี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ บรรยากาศจากวัดป่าห้วยบง อยู่ที่บ้านสรศรีตำบล อะไรนะ ตำบลนาแพรกอำเภอบ้านม่วงนะ วันนี้ทีมงาน YouTube นะก็เดินทางมา สักการะ เคารพศพ ขออภัยถ้าใช้คำไม่ถูกต้องนะ หลวงปู่ลันดี ศรีลักษโก เจ้าวาด ป่าห้วยบงนะ ก็ มาพอทราบกันแล้วนะ แต่งตั้ง รักษาการเจ้าวาดนะก็เลย ทับ ขึ้นมา ชั่วคราว
นี่ก็เป็นบริเวณ งานที่จัดนะคะที่ก็จะมีเต็นท์ ด้านนอกด้านหน้าด้านในนะคะฝั่งนี้ก็เป็นพระ ฉันเพลนะโอ้ พระฉันเพลนะ นี่ โอ้โหมีพระฉันเพลนะคะพี่ นี่นะ โอ้ โอ้พระฉันเพลอ่าโอเค นี่นะ พระฉันเพล อันนี้ที่เราเคยมานะคะปีเนาะ แล้วก็ จะมาบ่อยๆนะคะ กับ ภาษานะคะเราจะมา บ่อยมากเลยนะใส่บาตร พระนี้นะ
ษาแต่ว่าบวชนานกว่า พระลูกวัดเทียอยู่กับอยู่กับพระนู่นนะครับ
อื
อ๋อ
ม
ซึ่งมาบวชได้ ยังไม่ถึงเดือนสามสององค์สามองค์นะครับ
อืม
โอ้ครับ
อืม
ซึ่งไม่ได้แล้วครับบัดนี้ไม่ให้สึกแล้ว
<laughs> เอ
เมื่อวาน้
ยขนลุกขนลุกเสือขนลุก
เมื่อวานแม่ แม่พระก็ ไปบอกพวกเราเหมือนกัน เพราะว่าก็รู้สึกว่าขนลุกเหมือนกัน
อืม
ได้ยิน ที่ว่าลูก
อืม
ลูกชายที่บวชเป็นพระ
ครับ
ได้รักษาการแทนเจ้าว่าก็รู้สึกว่า
อืม
สุดปลื้ม
พระผู้ใหญ่และท่าน
อืม
ศึกษากับผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
อืม
ผู้ใหญ่ว่านิดนะครับ
อืม
ให้ท่านเป็นต่อเลยครับ
อืม
ไม่ได้ไม่เนาะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะ
เรื่องที่น่ายินดีมาก
อืม อ
เราในฐานะ
ืม
โชคดีของท่านแล้วครับ
อื
เป็นบุคคลที่
ม
จะได้จะอยู่ในบ้าน
ถือเสมือนเป็นญาติพี่
สร้าง
ว่า
น้องซึ่งกันและ
ด้วยกันครับสร้าง
อืม
กันนะอยู่
ด้วยกัน
อืม
พระนุเองก็มีเขาเรียกว่ามี
นะในฐานะยูทูบเบอร์อยู่กับลุงกับป้ามานะ
ใช่ อ่ะเราไปดู
เสียงที่แบบ
ทางโน้นนะคะ
สวด สนุกฟังฟังแล้วก็สนุกหูไพเราะ
ท่านร้องเพลงเสียงก็เพราะเทศ
แต่คนนั่นแหละ ร้องเพลงก็เพราะ
เทศคงจะเพราะนะถ้าเทศอะเนาะ
ค่ะ เทศนี่
เอ้า เออ
เทศนี่ก็เพราะ
เจ้
ค่ะ
ลองเพลงไม่เชื่อ
คือตอนที่พระยังไม่ได้บวชค่ะ
อืม
ร้องเพลงหรือว่าเพิ่นสวดบทสวด
อืมเพราะ
มาพวกเราไหว้พระตอนเย็นก็เพราะค่ะ
อืม
ค่ะตั้งแล้วค่ะ
อ่ะนี่นะคะ
เสื้อเสื้อไป
ไหนใบกระตั้งไหน
จะไป
ไปตาตั้งอยู่นะ
นั่นไงใบตาตั้งอยู่
อืม
แต่ว่าเราก็ถ่ายขึ้นไปไม่ได้
จะไปได้อะไรนี่แหละ
นี่ใบตาตั้งอะไรซองเลยทางลงเลย
โอ้ นี่นะกับข้าวกับปลา
เอาหม้อไปใส่
นี่นะ
ไม่ใส่
แม่ครัว กินข้าวกัน โอ้ได้เวลา ตุ้มโฮมพอดีเนาะ เรามากันเที่ยงพอดีนะ ปุ๊เขาครกไหม ยังไงเห็นครกอยู่ เออ
อันนี้ก็เป็นทีมแม่ครัวนะคะ
มันก็เลยตำเอง โอ้สักครกสักครกนี้เนี่ย บ้า จ้าสวัสดีค่ะ นี่นะ สักครก เออ บอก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 เขายังว่าใช่เออเหรอ
ขอบคุณที่มา อืม
เออ
เฮ็ดกับข้าวเด้อเฮ็ดกับข้าวเด้อ
เออ
ก็มาให้เฮ็ดกับข้าว
เออ ว้าว
อ่า อ่าขอบ
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นบุญของพระนุนะคะรักษาการเนาะ อืม อืมนี่นะคะ อืม อืม จ้า เป็น
หมายถึงว่ายัง
โอ้
ยังไม่
ยลงนี่
ลงเท่าไหร่เนาะค่ะภาษาบ้านเราเนาะ ใช่ค่ะก็เลย
อืม
ก็ยินดีค่ะบอกไม่ถูกนะคะเมื่อวานพระผู้ใหญ่ก็มาเยอะนะคะนี่ก็ทำตัวไม่ถูกเลยพูดตรงๆค่ะก็ยินดีมากเลยนะคะค่ะ แต่ว่ายิ่งก็ว่าจะบอกลุงอยู่แต่ว่ามันกระทันหันนะเพราะว่าลุงไม่อยู่ใช่ไหมที่
อืมเมื่อวานไปบ้านเดือ
ลุงก็ ลุงก็ไปวัดบ้านเดือป้าก็ ไป
ไปสกล
ใช่ค่ะก็เลยไม่ไม่ไม่ได้บอกอะค่ะ
ครับ
ใช่ ค่ะเพราะว่าพระอาจารย์ บอกช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ ประมาณบ่ายโมงพระอาจารย์แจ้งนะคะค่ะ
อืม
อันนี้นะคะพี่เสือเนาะก็มาค่ะวันนี้ จะมาเป็นผู้ช่วยนะคะใครจะมาเป็นผู้ช่วยรับสมัครผู้ช่วยนะคะวันนี้ค่ะทีมค่ะ
ไม่รู้จะจะไปช่วยยุ่ง
ค่ะ
นิด
เขาหรือเปล่าเนาะ
วันนี้เนี่ยเราเราพลาเสร็จแล้วเขา
ปู่ยัง ยังไปช่วยเขาเลยแล้วเขาจะไปช่วยเขาเป็นบ่ดิ
เขาเขาเผาไปหมดไหม ม่านเมินอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เราจะ ตอนแรกนะคะก็มีผู้ใหญ่ใจดีถามมานะคะเรื่องเมรุจำลองนะคะ
เออเออ ใช่ใช่
ให้นิดไปถามนะคะสอบถามทางร้านแล้วประมาณราคาประมาณสองหมื่นห้านะคะ
เออ
แต่ว่าเวลาเข้ามาตั้งอะ เวลาเราจะประชุมเพลิงเนี่ยเขาจะถอดเป็นบางส่วนนะคะ
ค่ะ
พอดีผอ.กองช่างก็เลยบอกว่า
อ๋อ อืม
หันมาให้ก่อนก็ได้
อืม
หัน
อืม
หันก่อนก็ได้หันให้พี่นาดูนะคะ
อืม
ขอโทษนะคะพี่นาสงสัยพี่นาจะจริงนิดนะคะค่ะก็ตามที่นิดนิดไปถามสอบถามแล้วค่ะผอ.ก็เลยบอกว่าผอ.กองช่างก็เลยบอกว่าไม่เอาสองหมื่นห้า
อ่ะแต่ เออ เออ
ก็เลยรวบรวมปัจจัยชาวบ้านเราแล้วก็คนที่มี
เออ
จิตใจนะคะอยากร่วมทำบุญกับเราเลยค่ะ
อืม อืม
ก็เลย เราก็ร่วมบริจาคนะคะแล้วก็ขอ
อืม
สนับสนุนจากชาวบ้านเรานะคะไม่ว่าจะเป็นผ้านะคะผ้าสีดำๆที่เห็นอยู่นี้ก็คือของชาวบ้านนะคะอันนี้ของ
อืม อืม
ของพ่อม่นนะคะสรศรีหมู่สิบสามมาบริจาคนะคะ
อืม
ค่ะส่วนตรงนั้นนะคะก็ของผอ.กองช่างนะคะของเขานะคะ
อืม อืม
แล้วก็ภาพร่วมนะคะก็คือของคุณแม่สาครนะคะ
อืม
นี่ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่สาครมูลสวรรค์นะคะที่เป็นแรงสนับสนุนนะคะช่วย เมียนจำลองนะคะจำนวนสองหมื่น
อืม
บาทนะคะผ่าน ลุงพลป้าแตนมานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่สาคร
จ้ะ
อนุโมทนาสาธุ
มากๆนะคะ
ใช่
อนุโมทนาสาธุ
ขอบคุณ
แล้ว
ค่ะก็คุณแม่
ค่ะ
แล้วแล้วพลาพลาเสร็จประชุมเพลิงเนี่ยเขาจะแกะออกไหม
สาคร
ไม่แก่ค่ะอันนี้คือ
อ่ะแบบ ใหม่หมดใหม่อ๋อ
ฟันใช่ค่ะ เพราะว่าความตั้งใจของเราก็คือเราเราจะไม่
เออเออ
ค่ะก็คือเผาไปเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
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 ไปกับสรีระหลวงปู่
ค่ะค่ะ
อ่านี่นะคะ
เออ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ